แทบจะไม่เชื่อสายตาแล้วค่ะมิว นิษฐาอวดหุ่นหลังคลอดลูกคนที่สองได้เพียงแค่2 อาทิตย์เท่านั้น ท่านเป็นคุณแม่ลูกสองแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับนางเอกสาวมิว นิษฐาที่เพิ่งจะคลอดลูกชายน้องมาคินออกมาเมื่อวันที่ 16 ธันวาคมที่ผ่านมาท่ามกลางและความปลาบปลื้มยินดีใจของสามีไฮโซเซน เป็นกิจนั่นเองกระล่าสุดมิวนั้นก็ได้อวดโพสต์ภาพยืนอยู่ริมระเบียงที่อวดรูปร่างที่เริ่มจากเข้าทางเข้ามาผอมลงเดียวเหมือนเดิมแล้ว แต่ก็หุ่นก็ยังเป๊ะและหน้าท้องก็ยังอัพแบบเนียบเรียบจนหลายคนถึงกับต้องเข้ามาคอมเมนต์แทบจะไม่เชื่อว่าสายตาว่านี่คือคุณแม่ลูกสองแม้ว่าจะเพิ่งคลอดลูกจริงๆใช่ไหมเท่านั้นแหละก็ยังไม่พอเมื่อได้เลื่อนดูรูปภาพต่อไปก็แฟนๆคลับก็ต้องสะดุดกับรูปที่3นั่นก็คือรูปลูกสาวคนโตที่น้องมารินนั้นก็มองแรงให้อย่างชัดจากที่เรียกว่าความเอ็นดูและรอยยิ้มได้เลยทีเดียวนะจ้า